สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้ช่างบอสมารีวิวงานติดตั้งปั๊มน้ำและแท้งน้ำนะครับ วันนี้ลูกค้าเลือกใช้แท้งน้ำของ DOS นะครับขนาด 900 ลิตร เป็นทรงกลางนะครับ ไม่ใช่ทรงสูงไม่ใช่ทรงเตี้ย แต่เป็นทรงกลางๆนะครับ เน้นให้น้ำเข้าแท้งง่ายนะครับ ก็มีความสูงประมาณ120 เซนตัวนี้เลือกใช้เป็นปั๊มน้ำฮิตาชินะครับ ขนาด 250 วัตต์นะครับ เป็นรหัส XX รุ่นใหม่นะครับ การเดินท่อเป็นเดินท่อแบบ 4 ระบบนะครับ เน้นใช้งาน ในย่านลำลูกกาหรือว่าย่านที่มีน้ำอ่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูการเปิดปิดนะครับ ลูกค้าจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ เรา เปิดนะครับวาล์วที่เป็น 1 ขีด เราปิดวาล์วที่เป็น 2 ขีด ถ้าเปิด 1 ขีดนะครับ จะเป็นการใช้งานปกตินะครับ คือน้ำประปาจะเข้าแท้ง ใช้ปั๊มดูดจากแท้งเข้าบ้านนะครับ น้ำพร่องน้ำประปาจะเติมเองนะ ส่วน ระบบที่2นะครับ เป็นการใช้งานแบบใช้ปั๊ม ดูดน้ำจากประปาเติมเข้าถัง นะครับ แล้วก็เข้าบ้านในตัว ปิด1นะครับ เปิด2จะได้ยินเสียง นะครับ จะได้ยินเสียง น้ำเข้าแท้งอย่างแรงนะครับ เพราะว่าใช้ปั๊มดูด ระบบนี้นะครับปั๊มน้ำ จะดูดน้ำจากมิเตอร์ เข้ามาในแท้ง และเข้าบ้าน นะครับ ใช้กรณีที่ น้ำอ่อน น้ำมาน้อย น้ำมาไม่แรง นะครับ ย้ำนะครับว่าน้ำต้องมาแต่มาไม่แรง นะครับ เราก็จะใช้ปั๊มดูดโดยตรง นะ เพราะว่าแน่นอนครับ 900 ลิตรนะครับ ตื่นมาซักผ้าล้างจานอาบน้ำ ไม่เกิน 10 โมงหมดแน่นอนนะครับ เมื่อน้ำในแท้งเต็มนะครับ เราก็จะสลับเหมือนเดิม มันก็จะกลายเป็นเปิด1ปิด2เหมือนเดิมนะครับ ก็ จะเป็นระบบเดิมที่น้ำจะเข้าแท้งเองนะครับ ก็ส่วนการเดินท่อนะครับ ก็ เน้นมุมเน้นฉากนะครับ ตรงไหนหลบก็ต้องหลบนะครับ เพราะว่า หน้างานติดตั้งแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ ก็เก็บงานเย็บงานเรียบร้อยนะครับ ใช้ แคมป์ก้ามปูรัดท่อกับผนังนะครับ ผลงานช่างบอสนะครับติดต่อได้ที่ 0874944046 นะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ